และนี่ก็คือหน้าตายำวุ้นเส้นประยุกต์ของแหม่มนะคะ มีอะไรก็ใส่ลงไปแต่ <laughs> เสียใจมากเลยไม่มีมะนาวทุกคนแหม่มจะเห็นไหมเดือดอย่างนี้เลย แล้วก็เปิดนะคะ จากนั้นก็คนค่ะ อื ม
Mit dem Löffel oder das, das macht man nur, wenn man zu Hause ist.
Danke schön. ว้าว
Eben,
Gut, ne?
ja.
อืม ไปกลับบ้านกันเลิกงานแล้วจ้า อากาศหนาวมากวันนี้ นี่ ฤดูใบไม้ร่วงที่แท้ทรูสวยมาก ไปถ้าอากาศดีวันนี้จะพาไปเดินเล่นนะ ตรงนี้มีคนเดินเยอะนะคะ เด็กก็มาเล่นที่สนามเด็กเล่นทางก็ไม่เปลี่ยวนะคะ ไม่น่ากลัวแหม่มชอบเดินค่ะ เดินได้ทุกวันทุกที่ โอ้โห วิวดีมากเลยทุกคนเนี่ย วิวเมืองนอก <laughs> แบบนี้ใช่ไหมคะ วิวเมืองนอก ปากซีดหนาวนะคะ หนาวมาก ตรงนี้ทางจักรยานห้ามเดินนะจ๊ะ ทางจักรยานก็คือทางจักรยานไม่ใช่ทางคนเดินนะ นี่ทางคนเดิน ให้ดูป้ายนั้นเห็นไหม เขาจะมีป้ายคู่นะ ฝั่งซ้ายทางจักรยาน ด้านขวาก็ทางคนเดิน ถ้าเราไปเดินตรงทางจักรยาน เราก็จะโดนไล่นะจ๊ะ นี่น้องหมาตัวนั้นน่ารักจังเลย ตัวใหญ่ด้วย ตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะ ใครก็มาว่ายได้ แต่ก็ต้องจ่ายค่าเข้านะคะ ในนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีซาวน่าด้วยนะคะ มีนวดด้วยอ่ะทุกคนเนี่ย มาซาจอุนอานากีเบฮันนง นี่ นี่ มาใครจะมาเข้าซาวน่าที่นี่ มาเลยนะ นี่นี่เนี่ยที่ที่ปิดอยู่เนี่ยเป็นซาวน่านะ ข้างในน่ะ มันเอ่ออยู่ได้ทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอก โอ้ยเดินมาไกลมากแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ก็เกือบจะหกโมงละ รีบเดินไปทำมื้อเย็นให้ลุง ปั๊มน้ำมันที่นี่ไม่มีเด็กปั๊มที่คอยมาเติมน้ำมันนะคะ ทุกอย่างต้องเติมเองนะเห็นไหม เติมลมเอง เติมน้ำมันเองไปจ่ายเงินเอง เด็กปั๊มที่นี่ก็จะทำหน้าที่แคชเชียร์นะคะ อยู่ข้างในนั่นน่ะ คิดเงินขายของนะ แต่ที่เติมน้ำมันเนี่ยไม่มีเด็กปั๊มนะจ๊ะ ตอนนี้แหม่มก็เดินมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวรีบเดิน กลับไปบ้านไปทำมื้อเย็นให้ลุงเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ วันนี้แหม่มก็จะมาหุงข้าวนะคะ ตามคำขอนะคะ ทุกคนแหม่มอ่านคอมเมนต์แล้วเห็นหลายคนสนใจวิธีการหุงข้าวแบบที่แหม่มหุงนะคะ วันนี้ก็จะมาหุงให้ดูนะคะ แล้วก็ทำอาหารง่ายๆจากของเหลือๆอีกแล้วนะคะ ทุกคนแหม่มไม่ค่อยพิถีพิถันเรื่องการทำอาหารสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนี้เพราะว่าส่วนมากจะออกไปทานข้างนอกกันเนาะสองคนอะทำครั้งหนึ่งมันก็เยอะแล้วแล้วก็เหลือพอเหลือแล้วก็ทานกัน สามสี่ วันถึงจะหมด วันนี้ก็เหมือนกันนะคะแหม่มก็มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างเช่นของลุงนะคะ ก็มีหมูอบนะคะ แล้วก็จะให้แกทานกับมันฝรั่ง มันฝรั่งนี้นะคะเขาบดมาแล้วแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆเดี๋ยวแหม่มจะเอาไปต้ม แล้วก็ทำซอสก็ง่ายๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ใช้ซอสตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า Schweinebraten นะเป็นซอสเกรวี่สีเข้มนะคะทำง่ายๆให้ลุง ส่วนของแหม่มก็น้องมิ้นเอาปลาหมึกมาให้นะคะแหม่มก็จะเอามาลวกๆแล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไร อาจจะทำยำวุ้นเส้นแบบประยุกต์สไตล์แหม่มเนาะแล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นเมนูไหนนะคะ แต่ที่สำคัญแหม่มไม่ได้จะมาทำอาหารโชว์นะคะ วันนี้แต่จะมาหุงข้าวโชว์นั่น ตอนแรกอะแหม่มเลิกงานมาแล้วคิดว่าจะไลฟ์สด แต่ทีนี้นู่นนี่นั่นมันไม่สะดวกนะคะ ก็เลย เอ่อมาทำเป็นคลิปดีกว่านะคะเผื่อใครอยากทำตามแล้วก็จะได้เข้ามาดูได้บ่อยๆเนาะจะได้ไม่ยาวเกินไปด้วยเพราะถ้าไลฟ์บางทีมีเรื่องโน่นนี่นั่นคุยแล้วก็ยาวมาค่ะ นี่ขนาดไม่ไลฟ์นะยังยาวเลยหุงข้าวกันค่ะหุงข้าวแบบโบราณตอนที่สมัยเด็กๆเนี่ยแหม่มหุงแบบนี้กับเตาถ่านนะคะ แหม่มหุงหม้อใบเล็กนะคะ เล็กจริงๆนี่นะคะ ดูทุกคน เล็กมากนะคะ สำหรับแหม่มกับลุงสองคนแค่นี้ก็พอเพราะว่าน้องเจมส์เนี่ยวันนี้แฟนเขามาเขาไม่ขึ้นมาทานกับเรานะคะ ก็ นี่นะคะเป็น กระป๋องใช่ไหมก็เรียกกระป๋องหรือว่าถ้วย ที่เขาแถมมากับหม้อหุงข้าวนะคะ เล็กๆนี้เนาะมันจะใส่ลงไปหนึ่งสอง นี่แค่นี้พอสองคนเราก็ข้าวสารนะคะล้างก่อน แหม่มก็จะล้างสักสามหรือสี่ครั้งนะเพราะว่าแหม่มว่าเขาไม่สะอาดนะไม่มั่นใจ ล้างใครจะล้างแบบไหนก็แล้วแต่นะคะแหม่มล้างแบบนี้ เทน้ำหนึ่งครั้ง
แล้วก็ สอง
สาม บาสมาติผสมกับข้าวหอมมะลิค่ะทุกคน โอเคแล้วน้ำนี้ก็ใช้ได้นะคะ จากนั้นแหม่มก็ใช้วิธีโบราณโบราณนี่แหละค่ะวัด ใช้ข้อนิ้วนี้นะคะวางบนข้าวสารแล้วก็วัดโอ้เป๊ะมากทุกคนเห็นไหมคะมองเห็นไหม วัด ให้ได้ข้อนี้นะคะ นิ้วกลางเนาะ โอเค เปิดไฟใครมีเบอร์อะไรก็อย่าเปิดให้สูงสุด เปิดกลางๆนะคะ ของแหม่มมีเบอร์สาม คือสูงสุดของแหม่มเนี่ยเบอร์สาม แล้วแหม่มหุงด้วยเบอร์สองนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อ ปิดฝา รอให้เขาเดือดค่ะ พอเขาเดือดปุ๊บ เปิดฝา แล้วก็ลดไฟ ให้เหลือหนึ่งครึ่งนะคะ เราก็ไม่ปิดฝานะ รอให้เขาแห้ง โอเค มาดูไปพร้อมๆกันเลย เบอร์สอง ปิดฝานะคะ รอเดือด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดือด ยัง รอแป๊บหนึ่ง
นี่แหละค่ะทุกคนชีวิตแหม่มกะปิในเยอรมนีกว่าจะได้กินกว่าจะได้อะไรเหมือนมีลูกอ่อนนะคะ
นี่มันฝรั่งนะ ปกติก็ซื้อมาปั้นเป็นก้อนๆ แต่ว่าเหลือเยอะเกินไปอ่ะ เนี่ยก็ปั้นแค่นี้ เอ้ยซื้อแค่นี้ แล้วก็ต้มให้ ใส่ลงไปในหม้อ ที่เหลือก็ ใส่ ใส่กล่องเอาไว้ มื้อต่อไป มื้อนี้แบบรวดเร็วแล้วก็ง่ายๆจริงๆนะคะ ง่ายมากๆ ก็ประมาณห้านาทีผ่านไปนะ เกือบเกือบเดือดแล้วนะคะ ยังไม่เดือดเนาะ เราก็ปิดฝาต่อให้เขาเดือดจริงๆเลยนะคะ แล้วค่อยเปิดฝาเนาะ เดือดแล้วนะคะ ก็เห็นไหม เดือดอย่างนี้เลย เราก็เปิดนะคะ จากนั้นก็คนค่ะ คน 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 แล้วก็ลดไฟนะคะ เมื่อกี้แหม่มเปิดเบอร์สองเนาะ ตอนนี้ก็ลดเหลือหนึ่งครึ่งนะคะ หนึ่งครึ่งแล้วรอจนเขาแห้ง คนเรื่อยๆจะได้ไม่ติดก้นหม้อนะคะ นี่
Welche Teller brauchst du?
เทเลอร์ Ja, gleich.
Nee, nicht welche meine ich. Ich sag, welche Teller du brauchst. So.
Egal, ein großer.
Zwei große, ja?
Mhm. อยากช่วยนะคะวันนี้ <laughs> วันนี้อยากช่วยนะคะ Dankeschön, Lung.
Hast du schon gesehen, dass ich dir für dich extra was Neues angezogen habe?
Ja, hallo, ne? Für mich oder für F C?
Bitte für
Für F C, für dein Fan.
F C. Ja.
Für dein Fan, ja?
Wer ist mein Fan?
Fanclub.
Ja.
ไม่รู้เหรอ แฟนคลับ
Wir haben keinen, mit dem Club keinen extra.
<laughs> ไม่ใช่คลับ F C heißt Fan Club, dein Fan, dein Follower, dein Zuschauer.
Ach so, ach so, ja.
Ja, siehst du dich hübsch für die Zuschauer?
Auch natürlich, aber F C ist Fußballclub.
Ja.
F C heißt Fußballclub.
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟุตบอล โอ้ยฟุตบอลอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้าวก่อนลุงข้าวข้าวข้าว
In, in Deutschland.
โอเคแป๊บ
ข้าวข้าวเดียวเห็นไหมคะ เขาก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ คือยังแห้งไม่แบบแห้งสนิทนะ คือแห้งยังมีความแฉะๆอยู่ แล้วเราก็ลดไฟอีกนะคะ แหม่มก็ลดไปที่ครึ่งเดียวนะคะ ไม่ใช่เลขหนึ่งนะ ถอยหลังไปอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็คนอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมคะ น้ำเขาเขาแห้งลงไปเยอะแล้วนะคะ ไม่ต้องแบบแห้งสนิทติดก้นหม้อนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ย ยังมีความแฉะๆนิดๆ โอเค ยังมีความแฉะๆนิดๆ แล้วก็จากนั้นปิดฝา แล้วรอ สิบห้า นาที ก็ทานได้เลยไปประมาณ สองสาม นาที ก็เปิดคนอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดก้นหม้อนะ เนี่ยกำลังดีเลยนะคะ เห็นไหม เขายังไม่เกาะแน่นกันเป็นก้อนเนาะ ในระหว่าง สิบห้า นาทีเนี้ย เปิดคนสักสองรอบนะคะ ปล่อยสัก สองสาม นาทีแล้วก็เปิดคนอีกทีนึง สองสาม นาทีก็เปิดคนอีกทีนึง จากนั้นก็ปล่อยให้ครบ สิบห้า นาทีเลย แล้วก็ปิดไฟนะคะ นี่ดูเม็ดและนี่ก็คือหน้าตายำวุ้นเส้นประยุกต์ของแหม่มนะคะ มีอะไรก็ใส่ลงไป แต่ <laughs> เสียใจมากเลยไม่มีมะนาวทุกคน แหม่มจะใส่อะไรแทนดีละเนี่ย เปิดตู้เย็นมาไม่มีมะนาว ก็มีนั่นนิดอันนี้หน่อย อืม มีสาระแหน่ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพาสลีย์นะคะ ไม่มีผักชีก็ใส่เนี่ย เนาะ ยังไงก็ทานได้อะ อยู่ไกลบ้านไม่ต้องอะไรมาก อืม ได้อยู่นะ ขอโทษนะคะ แหม่มใช้มือคนนะ แหม่มชอบ ชอบบีบบีบกับมือเนี่ย บีบมะเขือเทศเนี่ย แล้วแบบว่าเครื่องเนี่ยมัน มันเข้ากับวุ้นเส้นดี นี่นะคะ เสร็จแล้วไปดูข้าวกัน สุกแล้ว สิบห้า นาทีก็ครบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลยจ้า แล้วก็มาเปิดดูกัน แต่ด้านหอมไหมคะ หอมเนาะ เราก็คน เห็นไหมคนง่ายมากเลย แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาเดือดแล้วก็แห้งไปเองเนี่ย มันจะคนยากเพราะว่าข้าวจะแน่นนะคะ เนี่ยคนง่ายมาก หอมมากเลยอะ สุกแล้วนะคะ เสิร์ฟได้เลย มองเห็นไหม หุงข้าวแบบนี้นะ เราไปเที่ยวที่ไหนอะ ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่าโรงแรมที่เขามีครัวเล็กๆให้อะ เราก็แค่หาซื้อข้าวสารกับหม้อเล็กๆก็หุงได้แล้วเนาะ โอเคค่ะ เป็นอันว่าข้าวสุกแล้วนะคะ ชิมให้ดูใช้มือ นี่ ชิมดู อืมนุ่มมากเลยอ่ะ หอมด้วย ก็หวังว่าทุกคนคงหุงตามกันได้นะคะ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเลยนะคะ ง่ายๆ ง่ายจริงๆทุกคนลองดู แหม่มหุงแบบนี้ประจำชอบนะคะ หม้อเล็กๆของแหม่ม มาค่ะ จัดโต๊ะเสิร์ฟกันเลยเห็นเจเจนปะปี Dieser Teller?
Ja, ich habe jetzt einfach eingenommen.
Ja, ja, it's okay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 . Kein Problem, kein Problem, ลุง
Das nicht.
Eines der immer verbreiteteren virtuellen Hier überwachen wir die Dauer des Besuchs mit einer Aufzeichnung.
Ach Gott.
Für jeden Besuch werden fünfzehn Minuten benötigt. Sie können eine Aufzeichnung öffnen und reinhören. Effizienz ist das oberste Gebot.
Schöne Grüße an die sechzehntausend, achtzehntausend.
<laughs> Schöne Grüße an achtzehntausend, ne?
Ja.
โอเค อันนี้เบียร์ของลุงนะ มาค่ะทุกคน ทานข้าวด้วยกัน วันนี้อู้สองทุ่มแล้ว ยำวุ้นเส้นประยุกต์ประยุกต์ เพราะของลุงก็เป็นอาหารท้องถิ่น
Jetzt trinken wir erstmal einen Schluck, damit wir das sehen.
มีแก้วเปล่าๆอ่ะ
Moment, ich hol's.
ระวัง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  Dankeschön น้ำองุ่นนะอันนี้เนาะ น้ำองุ่นนะจ๊ะ ก็แอบเอาไว้ข้างหลังนี่นะ อ่ะลุง Prost
Libyens neue Regierung beauftragt Mohammed Ali Abdallah mit der Suche.
Prost
Prost.
Prost
Prost, Prost, Prost.
มาพี่จ๊ะ
Ja, klar.
Vor seiner Flucht aus Tripolis reichlich Bargeld und Goldbarren zu seinem Freund.
โอเค ป๊าป๊า
Mhm.
คำเบลอเบล่าเลย
อืม เผ็ดนะ แต่ว่าอร่อย ลุง มันเป็นกระดาษหรือเปล่า
Ja.
อือหือ Serviette โอ้ย น้องมิ้นขอบคุณมากนะปลาหมึกน่ะ ลุงกินไม่ได้หรอกมันแข็ง นี่กินแทน อร่อย <laughs> อืม Willst du probieren?
Mhm.
Und deine ist gut?
Ja.
Probier mal eine. Gib mir eine probieren. Mo. Fleisch.
Kein Groß?
Hm?
Kein Groß.
Nicht so groß.
Oder dann so, oder mit dem Löffel, oder das, das macht man nur, wenn man zu Hause ist.
Mm. Dankeschön. Oh,
Eben,
gut, ne?
ja.
Mm.
Ja.
อร่อยค่ะ
Sagen wir doch.
อืม เพราะถ้าเราทำเองเนี่ยชิ้นก็จะใหญ่มาก มันจะเยอะเกินไป ก็เลยไปซื้อมาสองชิ้น แล้วก็เอามาทอดใหม่ แล้วก็เอามาต้มกับซอส ให้นุ่มลงไปอีก อร่อยมาก อืม Soll ich für dich schneiden, oder?
Nein, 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 das soll so klein sein.
Okay.
Äh, nicht grö-, kleiner, nicht größer, passt.
Passt, ne? Nicht schlecht, ne? Ich habe zwei Stück gekauft. Und wenn ich das selber mache, das sind zu viel. Zu große Stück.
Wo hast du gekauft?
In Langwasser. Metzgerei. Mhm.
Ja.
Mhm.
Und jetzt kannst du mal abbeißen, das siehst du, wie sie das zusammenführt.
Und schmeckt jetzt?
Natürlich.
Der gestern in seiner Rede signalisiert hat, dass er große Lust habe, diesen Erneuerungsprozess der C D U zu gestalten. Das klang schon ein wenig wie eine Bewerbungsrede und zum anderen.
Muss noch ein bisschen Lung. Den Rest. Nimm dein Bier und geh. <laughs> Wir nehmen die Flasche. James hochkommen, ne?
Nee, nee, das ist auch nicht, also müsste schon sehr gut, müsste selber Koch sein, ja. Dass man das sagt, das hat der Sohn gemacht, ja.
Hat er gemacht na früher, jetzt ist er faul.
Ja.
Oder keine Zeit, sagt er immer, keine Zeit, keine Zeit. Nimm lieber mit zum Restaurant.
Ja. Ich habe nur noch einen Schluck.
<laughs> โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องแหม่มกะปิ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่กดติดตามให้แหม่มนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและทุกคอมเมนต์นะคะ คลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนลุงจะไปดูหนังค่ะ ตอนนี้ก็เป็นสองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ หนังแกก็มาแล้วทุกวันอาทิตย์เนาะก็
Mein Koch hat hart gekämpft.
<laughs> Mein Gott, warum, warum hast du so gezeigt?
Die, die Queen, die Queen.
<laughs> Warum hast du so gezeigt?
Aber ihr habt, ihr habt ja...
โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Nein.
Tschüss, auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ
Ja.
ลุงสวัสดีครับ Wie Thai, wie Thai so machen.
Tschüssi, tschüssi, tschüssi. Hab ich doch alles in der Hand.
นั่นมาโอ้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Yeah, sister.